โอ้ย หนาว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  มาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง กินข้าวพักเบรกเที่ยงคืนนำกันครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนูง่ายๆคร้านเฮ็ดแนวกินมื้อเช้านะครับ นี่ครับผม สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนลกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับ เข้ามาพ้อกับบรรยากาศพักเบรกหลังเที่ยงคืนคือเก่าหั่นละนะครับผม ช่วงนี้ก็จักสิถ่ายอิหยังอยู่นะครับผมพี่น้อง <laughs> ยังบ่ได้ไปหาเที่ยวไปหาเล่นทางใดอยู่นะครับผมก็เลยว่าถ่ายกินข้าวกินน้ำสู่พี่สู่น้องเบิ่งนี่ล่ะนะครับผม มื้อนี้ก็เมนูง่ายๆนะครับ นี่ครับผมเอาเอาไว้ใกล้แล้วก็เป็นสีร้อนๆนี่ครับผม มื้อนี้ <laughs> ต้มไข่ครับผม ต้มไข่กับไอ้น้ำพริก น้ำพริกกากหมูม่อนซัง แต่ว่าไอ้กากหมูหมดแล้วล่ะ อย่าแต้นซุมเครื่องมันก็เลยคนคนใส่ข้าวมาเลยจั่งซี้ครับนี่พี่น้องไข่สองหน่วยครับผมมื้อนี้ง่ายๆนะครับผมอย่าไปเฮ็ดหยังให้มันยุ่งยาก กินแล้วก็เอออิ่มนะครับผมอิ่มแล้วก็เฮ็ดงานต่อคือเก่านะครับผมมื้อนี้ก็เฮ็ดงานอยู่หม้องเก่านะครับนี่ ครับผมแนวกินแลงมื้อนี้ง่ายๆเลยพี่น้อง อันนี้ก็ต้มไข่กับ เครื่องกากหมู <laughs> ผักสดแล้วก็มีแจ่วบองใส่แจ่วบองมานำอยู่นะครับผมนี่เฮ็ดงานอยู่หม้องเก่าคือเก่าล่ะครับผมมื้อนี้พี่น้องมาครับผมอย่าสู่เว้าหลายยายห่างหิวข้าวแล้วครับ อืมแซ่บเด้ล่ะครับผม อืมต้มไข่ครับผม ง่ายๆมื้อนี้มื้อเช้านี้บ่ได้เฮ็ดแนวกินครับผม เลิกงานไปก็ตัดคลิปนอนไปจั่งซี้นะ อืมผักสดๆยายญี่ปุ่นเบิดแล้วล่ะเนี่ยพี่น้อง อืมหนาวครับผม อากาศหนาวอีหลีอาทิตย์นี้อืมมากินครับง่ายๆเลย เมื่อยลอยแอแล้วสามคืนแล้วครับ เหลืออีกสองคืนเหลือคืนวันพฤหัสแล้วก็คืนวันศุกร์บัดนะ ขาลอยเบิดแล้วพี่น้อง อ่า เผ็ด มื้ออื่นเช้าก็ย้านได้ไปซื้อของอยู่ ที่ได้ไปซื้อน้ำอยู่ดอกมั้งมื้ออื่นเช้านะครับผม ให้ได้ไปซื้อน้ำกับซื้อผักอยู่พี่น้อง บ่ซั้นก็เช้าวันศุกร์พู้นล่ะนะครับผม อืม น้ำเบิดกินแล้ว ไว้แซ่บเสยป่ะ หนึ่งสองมื้อนี้ย่างงานสี่เที่ยง เที่ยงนี่งานงานบ่มี แผนกข้างในผลิตงานบ่ทันนะครับผม สบายแน่ย่างสี่เครื่องมื้อนี้ เพราะว่า มื้อนี้ได้ยอดหลายแล้วครับ เกือบสี่ร้อยแล้วพี่น้อง เสียงดังดังเลย มันมีเสียงลมเสียงหยังเขาดังซี่ซี่ซี่ อื้อหือ มื้อหน้าจี้เข้ามากินเนาะก็สิแซ่บว่ะ ตีหนึ่งสี่ร้อย ตีสองห้าร้อย ตีสามหกร้อย ตีสี่เจ็ดร้อย ตีห้าแปดร้อย ประมาณ ประมาณตีห้ากว่าๆได้ยอดงานแล้วพี่น้องนั่งเล่นสบายไปนะครับ งานมื้อละเก้าร้อย เก้าร้อยกว่า พอนะครับ มื้อนี้ย่างสี่เครื่องก็สิเอาหลายกว่าปกติอยู่ ก็สิประมาณเก้าร้อยปลายๆพุ่นเกือบพันพู้นล่ะครับผม คันมื้อใดย่างห้าเครื่องก็เอาเก้าร้อย เก้าร้อยน้อยๆประมาณ อืม สบายดีเนาะ เพิ่นจะซื้อ เพิ่นจะซื้อมาไว้อยู่นะครับ ได้กินของอุ่น ได้กินของร้อน มันบ่เสียเวลาไปเวฟ <coughs> ออดดังผมก็เปิดกินเลยจั่งซี้นะครับผม อืม ร้อน ถ้าได้กินหยังร้อนร้อนนี่มันมีแรงแท้เดะเนาะ คันเย็นเย็นมันก็บ่เป็นท่าแม่นบ่ล่ะครับผม ตั้งแต่เครื่องไอ้น้ำพริกผมก็เกือบ เกือบครึ่งกระปุกนี้แล้ว แต่เฮ็ดไว้อยู่เดะครับผม เฮ็ดไว้ก็สบายดีจั่งซี้ล่ะ เก้านาทีแล้ว เหลือเวลาอีกอยู่สามสิบนาทีครับ เพราะว่าเบรก เบรกสี่สิบนาที อืม ครับ สั่งเลยเด้อผู้ใดสนใจอะพี่น้อง น้ำพริกกากหมูม่อนซังนะครับ ทักเข้าไปใน ในเพจผมก็ได้นะครับ เฮ็ด เฮ็ดใหม่ตลอดนะครับผม บ่ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้เฮ็ดตุนไว้ ไอ้ เฮ็ดตามออเดอร์นะครับ อาทิตย์หนึ่งนี่สิเฮ็ดอยู่ประมาณสองเที่ยนี่ล่ะ เที่ยสองเที่ย เฮ็ดทุกอาทิตย์นะครับผม วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ วันจันทร์ก็ส่งจั่งซี้นะ แต่ว่าอยู่ใน ในญี่ปุ่นบ่มีขายเดะ มีขายได้อยู่ไทยนะครับผม อืม อืม เปรี้ยงดินๆครับ หนาว เปิดสองตัวเลยตัวนั้นนี่ปะ เย็นอาทิตย์นี้เย็นเย็นครับผม ว้า มันท้องจีเรียเลยวะ ต้มไข่นี่อิ่มๆเลยพี่น้อง เสียดาย นี่ครับผมเรียบร้อย ใส่กระปุกไว้ ฮอดบ้านแล้วก็ไปล้างเลย ยามมื้อแลงสิมาเฮ็ดงานก็ เอาไปเวฟแล้วก็ใส่กระปุก แล้วก็ห่อมากินโรงงานสะดวกสบายดีนะครับ สองพันนี่พี่น้องสองพันเยนนึงนะผมซื้อนะคิดเป็นประมาณประมาณสี่ร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนี่แหละสี่ร้อยกว่าบาทนะครับผมบ่ห้าร้อยดอกซุมื้อนี้เรทเงินมันถูกนะครับผม คันเรทเงินแพงๆมันก็สิ ขายอยู่ดอกครับ ตอนนี้เรทเงินก็ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ บ่ไปหน้ามาหลังจักเที่ยครับผม หอยเคี่ยวไร่คันยี่สิบปลายๆก็โอ้เอาการอยู่นะครับ โอ้ยเผ็ด เมื่อย ปวดหลังก็ไม่ได้ดอกพี่น้อง ขนาดย่างนี่นะบ่ได้บ่ได้นั่งบ่ได้ก้มบ่ได้อิหยังเดะย่างออกงานใส่เคียงซื่อนี่ ปวดหลังมุบๆๆอยู่ กินน้ำน้อยก็บ่จัก คันกินดูหลายก็ปวดปวดเหี่ยวดูบัดนะครับกินดูก็ปวดเหี่ยวคันโดนก็อยากเข้าห้องน้ำก็อยากเข้าห้องน้ำรำคาญนะนะ ขี้คร้านขี้คร้านออกไปก็แม่นอยู่หรอกครับมัน มันหนาวคันออกจากฮีตเตอร์ไปจั่งซี้เย็นเย็นเดะน่ะพี่น้อง มันต้องมันมันต้องได้เปิดจั่งซี้อยู่ตลอดอะเดะมันมันถึงจะอยู่ได้ ผมละงึดซุมเขาเจ้าอั่น ไปอยู่จังหวัดอื่นเนาะไปเจอบักหิมะหนาๆไปเจอบักลบสิบลบยี่สิบสามสิบองศาจั่งซี้แหมโอ้ย เขาญ้อนเขาเจ้าอยู่ได้เนาะ คันไปเจอจั่งซั้นนี่โอ้ยตายแท้ผมอะแข็งตายอีหลีครับผมพี่น้องแต่ส่ำนี้ก็สิตายอยู่นะครับผมอีหลีเดะ หนาวแรงอีหลีเดะ หนาวคักอีหลีนะครับผมสองสามมื้อมาแล้วอ่า อาทิตย์นี้ล่ะมันมันหนาวคักอะนะครับผมหนาวคักอีหลี ลบสามลบสี่ลบสองติดลบซุมื้อเลยนะครับผมตอนนี้ก็ลบประมาณลบสองลบหนึ่งลบสองลบสามนี่แหละ <coughs> หนาว ทางอื่นหิมะตกขาวจุนพูนละนะครับผม แต่ว่าทางผมบ่ บ่มีอยู่ ยัง ยังไม่เห็น ยังบ่ได้เห็นหิมะอยู่ปีนี้นะครับผม สิมีบ่บุ เบิ่งทรงแล้วคือจั่งสิบ่เป็นตามีนี่ล่ะนะครับผม คือสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอกนะครับ <laughs> คันถ้าบ่ไปเที่ยวทางอื่นแล้วไปถ่ายเอานะครับผม มันบ่ มันบ่ค่อยมีของผมอะ หิมะก็บ่ค่อยมี ส่วนพวก พวกภัยพิบัติพวกอิหยังซี้น่ะ มัน มันไอ้สิ สิบ่ค่อยมีผลกระทบเท่าใดนะครับผม คือจั่งแผ่นดินไหวบางอย่างนี่ก็บ่มีผลกระทบอิหยังเท่าใดนะครับผม มันก็เป็นแค่บ้านเรือนสั่นธรรมดาซื่อ คันถ้าของผมนี่ คันถ้ามันถูก ถ้ามันมีพายุมีอิหยังมาก็สิ สิบ่ค่อยถูกเต็มเต็ม ก็สิถูกห่างห่างมันจั่งซี้นะ ก็เป็นฝนตกฝนลงธรรมดาซื่อนะครับผม ก็ถือว่ามันก็สะดวกสบายอยู่เดะ ผมว่ามันก็สบายดีอยู่ มันบ่ได้มาระแวงเนาะ ระแวงฝนตกฝนลมพายงพายุแผ่นดินวงแผ่นดินไหวแม่นบ่ล่ะนะครับผม ก็ถือว่าสบายไปอีกเปราะหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่าโชคดีอยู่ แต่ว่าก็ในอนาคตข้างหน้าเราก็บ่รู้เนาะว่ามันสิมีบ่มี ว่ามันสิเป็นจั่งใดแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าที่อยู่มาเนี่ยห้าปี สี่ห้าปีแล้วนะครับผม ก็ถือว่าบ่ บ่มีอิหยังรุนแรงนะครับผมพี่น้อง ก็ถือว่าธรรมดาคือจั่งบ้านเราอยู่นะครับผม ก็ถือว่าโชคดีอยู่ แผ่นดินไหวก็บ้านปูนบ้านเรือนสั่นธรรมดานะครับผม พายุหนักๆคือว่าก็เป็นฟ้าเป็นฝนธรรมดาซื่อ ก็บ่ถือกับว่าตุงตังตุงตังนะครับผม เอาซั้นล่ะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ก็ขอตัวไปหาทำธุระส่วนตัว หาลี่นอนจักหน่อยก่อนนะครับผมพี่น้อง ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ เก็บภาพบรรยากาศพักเบรกให้พี่น้องได้เบิ่งกินข้าวนำกันนะครับผม ซั้นล่ะเนาะ จั่งใดเราก็ขอฝากไว้เด้อ น้ำพริกกากหมูม่อนซังนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนำแน่นะครับผม ผู้ใดสงสัยอิหยังก็อยากถามอิหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับผม หรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ นอนหลับฝันดีครับ ไปละ